วันนี้เมล่าจะมาดูคอมของเมล่านะ นี่คือซึ่งคอมของเมล่ามันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือตัวละครของเมล่าเอง ซึ่งเมล่าก็เคยเล่นนะ ซึ่งของเมล่ามันจะแพงนิดนึงเนาะ ซึ่งมีคนกดไลค์แค่ห้าคนเอง แล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้เรากดใจให้เขาด้วยนะ เรากดใจให้เขาด้วยนะ ซึ่งมันจะเป็นช่องในโทรศัพท์เนาะ เขาจะเป็นช่องนิดเดียวแบบนี้แหละ นี่คือตัวละครของเรา คือตัวนี้ก็คือ ค่อยพูดก็ได้มั้ง ซึ่งตัวนี้ก็คือมอลเล่ เราพิมพ์คำว่ามอลเล่ แล้วก็ต้องกับมอลเล่ คลิปจบแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเมล่าจะไปทำคลิปในคอมต่อนะ